หลานม่ากินใจคนจีนจริงๆครับ ขนาดว่าสถานทูตจีนประจำประเทศไทยครับได้พากันเดินทางไปชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่าและได้มีการชื่นชมหลังจากดูหนังเรื่องนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนที่มีความคล้ายคลึงกันในสถาบันครอบครัว นี่คือคนในระดับผู้นำของจีนครับที่เป็นเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยครับที่ได้พาคณะไปชมหนังเรื่องนี้ด้วย ถือว่าเป็นการโปรโมทและเป็นการการันตีนะครับว่าหนังเรื่องหลานม่านั้นสามารถครองใจชาวจีนได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดและคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลใน EP นี้และ EP ต่อๆไปครับ และมุ่งสู่ 50,000 Subscribe ขอบพระคุณครับ สืบเนื่องมาจากหลานม่าครับกลายเป็นที่นิยมมากๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในเอเชียครับ ซึ่งล่าสุดนั้นก็เข้าฉายที่ไต้หวัน และได้รับกระแสตอบรับจากชาวไต้หวันเป็นอย่างมากเลยนะครับ และในปัจจุบันที่แอดมินมีข้อมูลสำหรับการอัปเดตครับ คือในสิงคโปร์นั้นยอดขายตั๋วหรือว่ารายได้ของหลานม่าในสิงคโปร์นะครับตอนนี้ 5 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หรือเงินไทยประมาณ 130 กว่าล้านบาท ถือว่าเป็นหนังที่ทำรายได้สูงสุดในสิงคโปร์ครับ ประจำปี 2024 เลยก็ว่าได้ รายได้ล่าสุดในแต่ละประเทศนั้นยังไม่มีการอัปเดตอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวแอดมินจะทำคลิปหรือว่าจะโพสต์ในชุมชนให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ครับ อ่ะ เรากลับมาที่ประเด็นหลักของเราครับ ซึ่งสถานทูตจีนประจำประเทศไทยครับ ได้พากันเดินทางไปดูภาพยนตร์เรื่องหลานม่า และได้มีการชื่นชม พูดถึงหนังเรื่องนี้ หลังจากทุกคนนั้นได้ดูจบนะครับ ก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีน ที่มีความคล้ายคลึงกันในสถาบันครอบครัว โดยนายฮั่นซีเฉียงครับ เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย พร้อมด้วยอัครราชทูต อูจื้ออู และคณะครับ ได้เดินทางไปร่วมชมภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ซึ่งทุกคนนั้นต่างซาบซึ้ง จนไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้อยู่ กับเนื้อเรื่องที่ถ่ายทอดออกมาจากเรื่องจริงของผู้เขียน และสะท้อนถึงครอบครัวในสังคม แสดงถึงความรักความผูกพันในแต่ละครอบครัว ทั้งในไทยและจีนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องราวของความกตัญญูครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลัก และเป็นคุณธรรมสำคัญของชาวจีนเลยก็ว่าได้ ไอเรื่องของความกตัญญูนะครับ ชาวจีนเขาเคร่งครัดมากๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังการสัมภาษณ์นะครับของทั้งเอกอัครราชทูตแล้วก็ทุกๆคนที่ในสถานทูตจีนนะครับที่ได้ไปชมหนังเรื่องหลานม่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นแรกนะครับของนายอูจื้ออูอัครราชทูตของสถานทูตจีนประจำประเทศไทยครับได้กล่าวหลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ว่าการชมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นครั้งที่สองของผม ครั้งแรกผมกลับมาจากซั่วเถาเพราะว่าผมกลับไปเชงเม้งแล้วก็ได้เดินทางมาดูหลานม่าแล้วรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆในคราวนั้น ครั้งนี้ผมตั้งใจว่าจะไม่หลั่งน้ำตา แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้ และอีกหนึ่งคนครับในคณะก็บอกว่า ก็รู้สึกประทับใจมากๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ คิดว่ามันสะท้อนเห็นถึงวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันระหว่างไทยกับจีน โดยเฉพาะความกตัญญูความรับผิดชอบต่อครอบครัว อีกหนึ่งคนในคณะครับต่อมาคนนี้เขาก็บอกว่า เป็นหนังที่ฝากให้เราได้ทบทวนการใช้ชีวิตของพวกเรา ในชีวิตประจำวันนั้น ต่อจากนี้ผมคิดว่าเราควรต้องแบ่งเวลาให้กับสมาชิกในครอบครัวมากขึ้น และอีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้บอกว่า อยากจะให้มีภาพยนตร์แบบนี้ออกมาเยอะๆ คนสุดท้ายที่ไปด้วยครับ คนนี้บอกว่า ขอให้ภาพยนตร์ไทยนั้นก้าวสู่สากลมากยิ่งขึ้น นี่คือบทสัมภาษณ์นะครับของทั้งในสถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้พากันไปชมหนังเรื่องหลานม่าครับ ซึ่งหนังเรื่องหลานม่านั้นบอกตรงๆว่าเป็นหนังคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แมทกับคนจีนหรือว่าฮ่องกงไต้หวัน หรือว่าคนที่มีเชื้อสายจีนมากๆเลยครับเรื่องนี้ และสิ่งที่สำคัญคือความกตัญญูครับ หนังเรื่องนี้มันแฝงความกตัญญูไว้ด้วย ไม่เชิงว่าแฝงมันแสดงออกให้เราเห็นเลยว่า หนังเรื่องนี้คือความกตัญญูความรักความผูกพันและเกิดความกตัญญูจากใจนะครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นอะไรที่วิเศษมากๆครับกับหนังเรื่องหลานม่านั้น เพราะว่าทางคนที่มีชื่อเสียงคนที่เป็นผู้นำครับของประเทศจีนนั้นได้มาดูเรื่องนี้ และได้ซาบซึ้งกับเรื่องนี้มากๆ เป็นการการันตีแล้วว่า คนจีนนั้นเขาก็จะต้องชอบเหมือนกับท่านเอกอัครราชทูตและคณะที่ไปดูนะครับ ก็จะซาบซึ้งไม่แพ้กันอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับ และอาจจะมีคนไทยที่อาศัยอยู่ในจีนหรือว่าชาวไต้หวันเข้ามาแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ด้วยครับ อย่างคอมเมนต์แรกครับบอกว่า คนไทยและคนจีนมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่สอนเหมือนกัน คือความกตัญญู คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลานม่าเป็นหนังแนวครอบครัว ให้คติแง่คิดกับผู้ชมได้หลายวัย ไม่ใช่แค่เป็นหนังที่ทำเงินเท่านั้น อาจจะได้รับรางวัลอะไรสักอย่างด้วย ถ้าส่งเข้าประกวด คอมเมนต์ต่อมานะครับ น่าชื่นชมที่คนในสถานทูตจีนนั้นสามารถพูดไทยได้เก่งมากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ นานแค่ไหนฉันก็จะรอ รอวันที่หลานม่ามาฉายในประเทศจีน คอมเมนต์ถัดมาครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉันเพิ่งไปดูมาอยู่ไต้หวัน ทั้งตลกและเศร้าไปพร้อมกัน คนเกือบเต็มทุกที่นั่ง เห็นแล้วตื้นตันใจมากๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมดูแลอาม่าของผมจนลมหายใจสุดท้ายเหมือนกัน ท่านเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยหรือคนจีนให้ความสำคัญเหมือนกัน ยิ่งเรื่องของความกตัญญูกับผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวยิ่งต้องมี มุมมองต่อมานะครับ ฉันคิดว่าคงอีกนานกว่าจะมาฉายที่ประเทศจีน มุมมองต่อมาบอกว่าเป็นหนังที่ดีและน่าประทับใจมากๆ ตอนนี้ทั่วเอเชียต่างชื่นชม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเป็นหนังที่ได้ใจคนจีนมากๆ เพราะคนจีนส่วนใหญ่นั้นถือหลักความกตัญญูมาตั้งแต่สมัยโบราณ มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า ขอให้หนังเรื่องนี้ได้มาฉายในจีนด้วยเถอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ การที่ท่านทูตและคณะทูตจีนในประเทศไทยได้ไปดูเรื่องหลานม่า ถือว่าเป็นการโปรโมทและบ่งบอกว่าหนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนจีนมากแค่ไหน มุมมองต่อมานะครับ เนื้อเรื่องเหมือนหนังที่สร้างมาจากชีวิตจริงๆ สอนให้เรารู้จักคำว่าการมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น มันสอนเราหลายเรื่อง เราต้องมีจิตสำนึกตลอดเวลา ครอบครัวจะมีความสุขตลอด ความอบอุ่นมันอยู่กับเรา นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับ ทั้งอาจจะมีคนไทยที่อาศัยอยู่ในจีนนะครับ อาจจะรอหนังเรื่องหลานม่าให้เข้าฉายในจีน แล้วก็เป็นคอมเมนต์ของชาวไต้หวันนะครับ และมีคอมเมนต์ของชาวจีนนะครับในแอปเหวยป๋อที่เขาพูดถึงหนังเรื่องหลานม่ากันอย่างสนั่นเลยนะครับ แอดมินก็ได้นำมาฝากทุกคนทุกท่านด้วย นี่แหละครับ เราก็มาลุ้นกันว่าหนังเรื่องหลานม่านั้นจะสามารถเข้าไปฉายในจีนได้ในช่วงเดือนไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของเซ็นเซอร์ อยู่ในช่วงของแบบคัดกรองหนังอะไรสักอย่างนี่แหละครับ หากใครมีข้อมูลก็ลองคอมเมนต์บอกแอดมินกันด้วยนะครับว่าหนังมันถึงขั้นตอนไหนแล้วทำไมยังไม่มีความคืบหน้าอะไรที่จะยังไปฉายในจีนเลย แอดมินก็รู้แค่ว่ากำลังรอดำเนินการนะครับ เอาละครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วย และหากใครมีความคิดเห็นนะครับ หรือว่าอยากพูดคุยยังไง ก็สามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็นก็ได้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ